บายดีะสวัดีนะคุพองเเมเอร์สุดสุดสุบอกว่าจะเป็นทางฝั่งลาาฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเราสุดมันก็คที่ดีนอนทับเขา่กสาวสุนชาแนลโดยน้องน้องหลังจากที่เขาได้อ่าไปตลาหรือว่าไปยองเขาเขยไพยนคนอะไรหรือเป่าก็ได้ไปซเปอ็หน่อยเนาะหลังจากที่สเปอแล้วาก็ี้ได้กลับเด็คนอันนั้นในบุเเองนะทุกคนเป็นเสียงเก่าเขา อันนี้ของบารติโน,นคนเดียวคนเดียว่ไม่ได้ซื้ออย่างไรดาเพราะว่าเขาสี่รถจักรเนาะบัดเมื่อเนี่ยมันอ่าหนักขนาดคนเพราะว่ารถจักรมันหนักขนาดคนาาถ้าเราเป็นรถใหญ่ก็ชิได้ซื้อคนละไม่หรือว่าอีกอย่างอยู่จะเล็กจักรน้อยเนะาะกะว่าทีไปซื้อเอาอยู่เชนเ่อก์ตอนอยู่ฝั่งล่าไปเลยเพราะว่าอยู่ไปนี่โอ้ยบนดูนด้วยทุกคนเนียจะมันหนักตอกนนี้เขากะได้ซื้อตัวปีรถแล้วก็ข่าแต่รถเพิ่ม,มา เราจะใกล้ค่มาน่อ่นหนึ one, ่เน่เราทุกคนไม่บอว่าเธอถาจิ้ในจเคลืองขาเนาะ มันก็ตัตามดูไปเลยมาได้ีนามาเอาต้องนี้ได้จีน่าดิคันสุดายแล้วคนตัแล้วถึงน้ำ เซโน่ทกคนเด็กลยหาผักไทยพี่น้องบึงเพราะว่าเบดมันกะกะกัดเนาะทยมันยิงีน่อยกันได้ได้ยทเว่าบ่มัวจะได้เอามาใส่พร่น้องบึงหรือบ่อันนี้ครับการเวียตลาดเซโนยซื่อพอนึกฟังเมื่อตอนพ่อยิ่งเพิ่นเพราะว่าคันผิวมันเป็นสราวะนี้มันมากเนาะเพราะว่ารึจักมาทคนเระวังต้องนยอมใจพี่น้องที่ไม่ยช่ยมยากาศแต่ทมันมีเอฟซีเอน มีคิลจักมากะนะต้องยอมใจตัวคองมีคอามฝากนะเพราะว่าน,ใน,ใวนั่น,น,นค่บงคนผิวด้วยมีจริง่ะ เหมอนแค่เองแค่องแค่เองที่มูเหอนที่มูยังอยกฮาดูดูกันงเฮ้ยกขอบุณเนาะ เบอร์ละหันขาปูนเพิ่นติดแล้วเนาะเดี๋ยวสิเระซื้อเสื้อผามา่ฝาาเพื่อนและกับชิบะอีกชุดนึงก็ตอนตลาดแดงเนาะเดี๋ยวถาบึงกับตอนห้าทอดทานเสื้อผาเลยแล้วกันสุกปา้วยเาะเดี๋ยวตอนห้าสิเลาะซื้อเสือผามา่ฝาาเพิ่อนบากคนเนาะโลโห้องกินอีกแบบ ที่งาน่ซบเน่ก็พอคอยบอลพอจะจงใส่เบอร์เอดไม่ใส่ใส่นก็เสือกนยเเมแกุ้ยเเพอสือน่เราใส่ยังไงบเอ มีเบอร์เอ็มบ่เอน้อยกว่านี้อะเ็ยีล่ะค่ะนี่คือบักนี่นะกนอีิมปาอีนี่บรให้นี่ะเอเอมี่บันี้้บกสิ้อไปซ้ายคือกันเนาะีเดแบหานึงมาซือซื้อให้อเพ่นกระเป๋าผุยนึงเนาะเดี๋ยวน โเพี่นก็บอกว่าฝากซื้อน้ำมันมาแน่คนลอฝากน้ำทรายเขานะทุกคนขึ้สิแพงงดีกว่าจะมึงไงพูดบอกไเ่งพูดกันน,น,เน,น,น,นะเอ,อ็นซื้อเสือ้อให้ นาย่างบือรยนักมดทุกคนด้บาสิโยคือยบ่คืออยู่มันคือปุ่ิงจีนซื้อเจ้าบ่คอยใจได้บ่ใจได้ใจค้านเลยค่อยขนน้องเจ้าใหญ่พูดใหญ่พูดบออเด็กปี หาปีใหญ่โพดคนยังขยันอยู่หรอคนนะโอ้ยหาปีก็ได้แลวปกติสุดได้เล้วมันตัวตัวหาปีคนตัวน้อยบ่ยบัตรนย์เบอรเสยดีไหมเด๋วเด๋วบิลสดดีบัตรบิลติดตัวได้มาดูคันจะองทุกมาเข็ตัวนี้บ่อันนี้มันเสือกระสุงเดยวอะไรอยูยิ่งดใจ กรเสือนุอยนี่เบอร์เอดเนาะก็ได้ะเปลี่ยนได้่ไ่่สิ่เอร์เอเนาะ้าใสุดนีุ่ดอันนี้อันหาสีโอ้สุดสีสีาทุกคน ดีได้แบบที่นี่เนาะที่นี้เรืองงานเราทุกคนมันบวมเืเสืากัมันเสือห้ากับจีใช้เวลาได้จังไน่อยนึงเสือเเเ็เเสเือเขเลย ยางอยู่เนี่ยกินน้มนดอย่างเดียวอยาง,งาาาเเป็นจะผาต้องผาพิ่นเดี๋ยวิเลเตลาดเลอ่นี้ราไปเยะก็อีกเลยหัวหดเพื่อจะเคื่อนพี่น้องอตลาดลางซื้ินจเพี่น้องเนาะแอันนี้ก็ตุ๊ด่าเพื่นโทรมาบอกฝากซื้อน้ำมันรถกถมาแน่เพือ่อนวา เอาไดดเก็บตระตุกเตรียมไว้นะทุกคนนะเดี๋ยวสัสที่นี่ตามสัสก็จะไปิดไปองนี่เนาะทุกคนนะกับใบ่อกันม่นีหนาเด้อเนาะเมื่อทุกคนหกกนึ่วันทีนนย <c oughs> น่ยังเมื่อยะเมื่อหเมื่อยหเมื่อหล้มาที่นี่นะคะว่าสวัสอ่าตเตี้ยมมาถือโตองว่ามาถือการประกานแบรนด์ะ่างๆมาส่ต่อไปนะเะสหรับที่นี่นะคะีโฆษณากาอย่าลืมเบอร์ชาวสบัสดินั่นเด้อ มัน,นีีสารส่วงกันขอดลาวเนเเาะพี่น้งองลืมบอกลืมบอกบ่กเขามาขอดลาวแล้วขอลาวแล้วพี่น้องเลยก็ต้องขอบคุณขอบคุณอ่าขอ,เอบขขดเดอเลฟตี้พี่น้องด้วยสุขทุกคนเด้อนางที่ให้กระด้งใจชวนวังนากตอนทักชวนวางไปอย่างดีเนาะอ่ะาสวนวังไปกับเบอดี้ทักหารหรือบโบดเอเลฟตีผู้ใดดอกเพราะว่าไปกับตังไปเวียกแล้วก็ไปหาประสบก,การณ์แบบ จไปเที่ยวนะพี่น้องทรวมรวมกันยังบกเก่เคยไปเที่ยวค่ะนะก็เลยอาตามว่าไปหาประสบก,การณ์เลยจ้าว่าสมมุดเราเข้าไปมีฮัตโตกะเกีกยงเนียงแน่ย่างบะมาณน,นี้ค่ะทุกคนไปหองนี้ก็ได้ประสบก,การณ์หลายอย่างเลยไปขนาดก็ได้พร้อมก็น,นี่แหละทุกคนเลยโดยโซลคิดนี้สวาวสวงก็คือเจ้าบุเทื่อนานี้เนะาะไปพร้อมๆกันไปดูคลิปหน้าเด้อโซลคิดนี้สวาสวาสวงกับซีคองก้าวเข้ามาสบายดี